ซึ่งเท่านั้นเป็นอีกสามวินาทีขนาดใหม่นี้นับเป็นช่วงเวลาที่เข้าใกล้เที่ยงคืนนับเป็นสัญญาณเตือนแก่บรรดามนุษยชาติทุกคนให้คำนึงถึงสันติภาพร่วมกันตลอดจน
เก้าเนี่ยโอ้
เอาวางไว้
เยอะ
คิดว่าทดสอบ
ลักษณะกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี ไปเจออยู่ทางนครศรีธรรมราชใช่โคราช ไม่ใช่โคราช
เยี่ยมมาก
โอ้โห
แสดงว่าพื้นฐานเป็นคน แล้วหาวิธีไหนคิดว่าตอนนั้น
ที่ทำงานด้วยกันบอกว่าเดี๋ยวมาแนะนำมาที่นี่เลยบอกว่า
ไว้50 50ก็ไม่ได้จะต้องเอาเงินมาส่งบริษัทไม่เขาบอกว่าจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เข้าหรือยัง
เนาะ
39,111 บาท11 บาท
โอเคเอาโอเคโอเค insert กันแป๊บนึง insert กัน insert ก่อน
อ๋อคุยไปก่อนก็ได้แบบขอรีบ
ว่า ได้ส่งมอบ เงินจำนวน39,000
กลางคืนเคยไปเจอพวกเด็กวัยรุ่นกลุ่มขี้เมางานกาชาดอยู่ตอนนี้เรียบร้อยเลย
แสดงว่านี่
โอเค
ตลอดไปนะ
โอเคครับโอเคครับ
หายากไง เขาต้องให้อยู่ก็เดี๋ยว ก็ประสานไปแล้วแหละ เพราะว่าเราเป็นสื่อกลาง ก็จะมอบนั่นแหละประกาศ ในรถอะไรล่ะหนู เราไปถ่ายยัง ไม่ไปจำใช้ไปก่อนดูเลย มาเมื่อไหร่
มาเมื่อวันศุกร์ที่เก็บได้แล้วทีนี้เลิกงานพากันมา
อ๋อมาอยู่ที่คนเก็บได้ไง
ครับ
ถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็จะมีอย่างนี้แหละ
มันเป็นวันศุกร์ที่ 27 ค่ะ ประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ จะนำเงินไปฝากธนาคารกสิกรนะคะ ขี่รถไปพอไปถึงไปรษณีย์ แต่ไปถึงไปรษณีย์แล้วกระเป๋าไม่มีแล้วหล่นข้างทางไปแล้ว รู้สึกเสียใจ ตกใจแล้วก็เสียใจเลย คิดว่า คงไม่ได้คืนแล้ว
เป็นเงินอะไร
เป็นเงินของบริษัทค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเราทำไงคะคิดว่ามันหายไป
ก็เอา ทรัพย์สินที่มีอะค่ะเอาไปจำนำค่ะเอาเงินมาคืนบริษัทค่ะ มีทอง2 บาทแล้วก็รถสกูปปี้ค่ะเอาไปเข้าไฟแนนซ์ค่ะ
แล้วมาทราบได้ไงว่ามีคนเก็บเงินไป
ได้ฟัง มีคนบอกค่ะว่าเขาประกาศทางวิทยุค่ะ ว่ามีคนเก็บกระเป๋าเงินได้ ให้มารับที่สวทค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เก็บเงินของหนูไว้ให้
ตอนแรกที่คิดไหมว่าจะ
ไม่คิดว่าจะได้คืนค่ะ
แต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรามองแล้วยังไงในสังคม
ยังคิดยังมีคนดีอยู่ในสังคมค่ะ
ลูกอยากได้กระเป๋าดินสอไหมอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าไม่อยากได้ไม่อยาก <laughs> ทีนี้ก็บอกเก็บให้ป้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวป้าวนไปรถไปเอาเงี้ยเพราะว่าไม่เห็นมีใครเก็บเลย ก็เลยวนรถไปเอาพอไปเห็นกระเป๋าเอาไหมกล่องดินสอไม่อยากได้ <laughs> ไม่อยากได้คือของผู้หญิงกระเป๋าไม่อยากเอา <laughs> ก็เลยบอกว่า เก็บมาให้ป้าก็ได้ป้าจะเอาไปใช้เองกล่องดินสอว่าเงี้ยเดี๋ยวป้าไปใส่ของอย่างอื่นก็ได้เพราะว่าไม่เห็นมีใครเก็บว่าเงี้ย ก็เลยแค่นั้นแหละค่ะก็เลยเก็บแล้วกลับไปที่ร้านไปเปิดดูเอามันมีแต่ตังค์นี่หว่า ก็เห็นว่ามันเยอะทีนี้ว่า คุยกันกับพี่ที่ร้านว่าเงินมันเยอะอะเราจะไปแจ้งที่ไหนไปแจ้งความหรือว่าจะ ทำยังไงดีอะ คือเราเห็นเงินเยอะมันก็สั่นแล้วอะ ก็เลยคุยกันทีนี้ตอนเย็นก็เลยเลิกงานมาก็เลยมาแจ้งที่นี่ค่ะให้ช่วยประกาศหาเจ้าของให้อะแต่นี้มันเยอะมากก็คือคิดว่าเขาต้องเดือดร้อนจริงๆอะ แล้วนี่ก็เหมือนกับใบเขาไปใช้จ่ายมาอย่างเงี้ย เราก็เลยไปประกาศหาเจ้าของดีกว่าเผื่อเขาจะมาเอาอย่างเงี้ย